สรุปผลการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออ่าวลึก ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษา ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จัดการปฐมนิเทศกลุ่มย่อย ณ สรช และสกรตำบลทุกแห่ง กิจกรรมการเรียนการสอนของแต่ละตำบล งานการศึกษาตามอัธยาศัย ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งภายนอกและภายในห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภออ่าวลึก งานอื่นๆที่ได้ดำเนินการ ร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์เชิญชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่ บิ๊กเดย์ โดยมีนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานประติมากรรมปูดำ เทศบาลเมืองกระบี่ อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์เชิญชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยคณะกรรมการอำเภออ่าวลึก ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ราชการอำเภออ่าวลึก นายศิรวิทย์ชมญาติ พร้อมด้วยนายวิโรจน์อ้นชู และนายชาญวิทย์คงอยู่ ครูสกรตำบล ร่วมเป็นวิทยากรในโครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพ คณะกรรมการองค์กรนักศึกษา และเลือกตั้งนายกองค์กรนักศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อนันดาลันตารีสอร์ท อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ เข้าร่วมโครงการขยายผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ โครงการพัฒนาบุคลากร เชิงปฏิบัติการและศึกษาดูงานด้านการบริหารงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภออ่าวลึก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาทวี และศูนย์เรียนรู้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา นางศิริรัตน์ อินทรนิมิตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออ่าวลึก เข้าร่วมการประชุมชี้แจงการขับเคลื่อนงาน ไตรมาส สาม และ สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดพื้นที่ภาคใต้ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรม บุรีศรีภูคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา